5 โมเมนต์หวาน แอฟนนกุล จากพี่น้องในกองถ่ายสู่วันที่ได้รู้ใจตัวเอง ย้อนรอยโมเมนต์หวาน นนกุลชานนท์กับแอฟทักษอร หลังยืดอกรับกำลังเดินหน้าจีบนางเอกสาว จากจุดเริ่มต้นแค่สถานะพี่น้องสู่วันที่สี่ห้องหัวใจของทั้งคู่ตรงกัน นับเป็นอีกหนึ่งข่าวดีที่ทำให้แฟนๆหลายคนยิ้มได้ภายหลังจากนักแสดงหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุล ได้ออกมายอมรับว่ากำลังเดินหน้าจีบนางเอกสาวแอฟทักษอรภักสุขเจริญ โดยก่อนหน้านี้ทั้งนนกุลและแอฟก็มักจะมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้เหล่าแม่ยกได้หัวใจกระชุ่มกระชวยกันอยู่เรื่อยๆวันนี้ไทเกอร์จึงจะขอพาทุกคนกลับไปสู่บรรยากาศเหล่านั้นอีกครั้ง จนกว่าคนโสดจะยกธงขาวกันไปเลย 1. แอฟและนนกุลโคจรมาร่วมงานกันเป็นครั้งแรกในซีรีส์เรื่อง Find Yourself รักแรกของสาวใหญ่ ที่ถูกนำมาสร้างเป็นเวอร์ชั่นไทยในชื่อ หารักด้วยใจเธอ ถึงแม้จะเป็นการร่วมงานกันครั้งแรก แต่ทั้งคู่เคยให้สัมภาษณ์ว่าทำงานเข้าขากันดี และหนุ่มนนกุลก็มักจะมีมุมมองการแสดงใหม่ๆมาแชร์อยู่เสมอ ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มสนิทกันมาเรื่อยๆ 2. ความสนิทของทั้งคู่ถูกตอกย้ำมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อแอฟและนนกุลได้เกี่ยวก้อยไปดูคอนเสิร์ตพร้อมกับน้องปีใหม่ โดยระหว่างนั้นฝ่ายชายก็คอยดูแลสาวไม้ยมกอย่างเต็มที่ก่อนจะมีตาดีแอบเห็นว่านกุลได้ช่วยถือเสื้อแจ็คเก็ตและผ้าพันคอให้ด้วย เรียกว่าสุภาพบุรุษสุดๆไปเลย 3. จากนั้นเมื่อต้นปี 2566 หนุ่มนนกุลมีโอกาสได้จัดงานแฟนมีตติ้งเป็นครั้งแรก โดยมีเพื่อนๆ นักแสดงไปร่วมงานกันอย่างคับคั่ง หนึ่งในนั้นคือรุ่นพี่สาวสวยอย่างแอฟทักษรที่ได้ปรากฏตัวบนเวทีในฐานะแขกรับเชิญ ก่อนที่ฝ่ายหญิงจะโพสต์ภาพบรรยากาศดังกล่าวผ่านทางไอจีส่วนตัว และแน่นอนว่าหนุ่มนนกุลก็ได้เข้าไปตอบกลับด้วยประโยคสั้นๆ แต่ชวนจิ้นแบบสุดๆ ขอบคุณที่มานะครับ พร้อมด้วยอีโมจิรูปหัวใจ 4 ตุลาคม 2566 โลกออนไลน์ถูกสั่นสะเทือนอย่างหนัก เมื่อหนุ่มนนกุลได้โพสต์ภาพอวยพรวันเกิดสาวแอฟผ่านทางไอจีขณะไปดินเนอร์โอมากาเซสุดหรูด้วยกัน จากรูปนี้เองที่ทำให้ตาดีแอบสังเกตเห็นว่าทั้งคู่แต่งกายในลักษณะที่คล้ายกัน โทนสีเดียวกันกันเหมือนชุดของคู่รักจนหลายๆ คนเริ่มจับตาว่าสถานะความพันของทั้งสองฝ่ายจะเริ่มชัดเจนมากขึ้นแล้วหรือไม่ แต่ก็ยังไม่มีใครออกมาพูดอะไร 5. วันที่ 9 พฤศจิกายน 2566 หนุ่มนนกุลได้ให้เปิดใจต่อหน้าสื่อเป็นครั้งแรกว่ากำลังเดินหน้าจีบสาวแอปทักษอรหลังจากคุยกันเรื่อยมาตั้งแต่ถ่ายซีรีส์จบและประทับใจที่ฝ่ายหญิงคอยเอาใจใส่คนรอบข้างอยู่เสมอๆซึ่งถ้ามีโอกาสได้เรียกแฟนได้เมื่อไหร่ตนก็พร้อมขยับสถานะอีกฝ่ายเป็นภรรยาทันทีเพราะกลัวว่าสาวแอปจะไม่รอกัน